อยู่ก็หาย ตามคำสัญญากับตัวเอง จากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังทั้งกายใจ ซึมเหงา ถึงรอนานเพียงใด หัวใจก็อดทน อยู่อยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จะร้องเพลงยามเช้าสักเพลงนะครับเพลงนี่สองเพลงนะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ผ่านเรื่องราวผ่านหน้าผ่านคนสับสนรายความบางเว้น ผ่านเรื่องราวผ่านหน้าผ่านคนสับสนรายความบางเว้นอยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ ตอบรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลาเมนนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับมานั่งไลฟ์สดก็ยุงกัดนะครับร้องเพลงใต้ต้นไม้นะครับผมอารมณ์ดีนะขอบคุณมากครับผมทำคลิปใหม่ๆดูนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม มาตามสัญญา มาตามหัวใจนั่งร้องเพลงเล่นๆใต้ต้นไม้นะครับผมมีความสุขเนาะก็ลอง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จะร้องเพลงยามเช้าสักเพลงนะครับเพลงนี่สองเพลงนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พักสายตาเถิดนาคนดีหลับลง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับมานั่งไลฟ์สดก็ยุงกัดนะครับร้องเพลงใต้ต้นไม้นะครับผมอารมณ์ดีนะขอบคุณมากครับผมเรียกหา เมื่อลมหนาวหวน มา จะตื่นขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องดอกก็จะมาร้องเพลงยามเช้านะครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับ พักกายพักใจ หลับตาฝันดีลาจากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังใจก็อดทน อยู่อยู่ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคนขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบเอกก็อดทน อยู่อยู่ดี ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ทั้งกายใจ ซึมเหงา ถึงรอนานเพียงใด หัวใจตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านหน้าผ่านคนสับสนรายความบางเวก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ก็อดทน อยู่อยู่ ผ่านเรื่องราวผ่านหน้าผ่านคนสับสนรายความบางเวคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับเอกก็อดทน อยู่อยู่เอ้ยรักที่เข้าใจถึงกัน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทำคลิปใหม่ๆดูนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม มาตามสัญญา มาตามหัวใจขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้ก็นี่นะครับผมลอง นะก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่เลยนะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พักสายตาเถิดนาคนดีหลับลงขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ทั้งกายใจ ซึมเหงา ถึงรอนานเพียงใด หัวใจขอเพียงสิ่งดลใจ บางอย่าง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ขอบคุณ พักกายพักใจ หลับตาฝันดีลาดี ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องดอกก็จะมา ร้องเพลงยามเช้านะครับผมขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเรียกหา เมื่อลมหนาวหวน มา จะตื่นขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้ก็นี่นะครับผมลอง จากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังอยู่ก็หาย ตามคำสัญญากับตัวเอง อยู่ก็หาย ตามคำสัญญากับตัวเอง อยู่ก็หาย ตามคำสัญญากับตัวเอง เอ้ยรักที่เข้าใจถึงกัน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับมานั่งไลฟ์สดก็ยุงกัดนะครับร้องเพลงใต้ต้นไม้นะครับผมอารมณ์ดีนะขอบคุณมากครับผมนั่งร้องเพลงเล่นๆใต้ต้นไม้นะครับผมมีความสุขเนาะแล้วลองขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปจากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังตา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี ลากอยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ ตอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลาขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมคลิปนั่งร้องเพลงเล่นๆใต้ต้นไม้นะครับผมมีความสุขเนาะก็ลองหน้าไว้กันใหม่เนาะ <laughs> ลองลองนะครับทดลองนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับที่แวะเข้ามา ชมน้องหล่อร้องเพลง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จะร้องเพลงยามเช้าสักเพลงนะครับเพลงนี่สองเพลงนะ <laughs> ขอบคุณมากๆหน้าไว้กันใหม่เนาะ <laughs> ลองลองนะครับทดลองนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับที่แวะเข้ามา ชมน้องหล่อร้องเพลง ผ่านเรื่องราวผ่านหน้าผ่านคนสับสนไร้ความบางเวทนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้